สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมิร์ดสกุลสกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวนุกคือเก่าที่ช่องสาวนุกสาวลาวพี่น้อง วันนี้สาวนุกกะบ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องมื้อนี้สนุกอยู่เฮือนน้ำยายเนาะเพราะว่ายายคงสนุกซอยเหลือตัวเองบ่ได้แหล้วเนาะพี่น้องสนุกก็สิอยู่เฮือนน้ำเพิ่นเนาะมื้อนี้กะบ่ได้ไปไสพี่น้อง และสนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องกวาดขี้ฝุ่นอยู่ตารางเนาะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าสิเอาไปใส่นาพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ โอ้ครับเราเขาเองคนนี้นะ
บ่ได้
บ่ว่าสิชวนใส่แบบไรพุ่นนี่ ฮะ สิชวนใส่แบบไรพุ่นนี่
ลุกอันนี้แล้ว
ฮะ
นี่ใช่เหรอนี่ว่านี่
ในชั้นนี่แหละ
ชวนใส่ต้องมีทางบ่
นี่จะเอา
มันจะขี่แบ่พี่น้องเอ้ย แล้วขี่แบ่ไปใส่อัน ให้น้าไว้ก่อนมันหกโทษ ที่แม่เต็มอยู่
แม่ที่จะโตหมด
อุ้ยแม่จะโตบ่พอสิบกว่าโตบ่ ฮอดบ่พอสิบกว่าโต แม่ร้ายร้ายเจ้านะเอาเอ้ย มานอนในกระหล่างเขานี่ มาขี่ใช่
ลองที่ได้ขึ้นมา มีแม่ลงน้ำเลย
มันไปซ้ายมันอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ย มันหกเนาะพี่น้อง ก็ออกมันแปด กองในกองซ้ายพี่น้องบัดนี้ กวาดเอากระแป้มดอก ตอนนี้สนุกก็กวาดแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง โอ้ สามกล่องเนาะพี่น้อง อนามัยตารางเฮือนพี่น้องเอ้ย น้องซ้ายเพิ่นขับรถมาใส่แล้วเนาะ เอาออกพี่น้องมันหก ยังทั้งพุ่นอีกก็หกพี่น้องเอาเถอะ ลานน้อยสนุก พุ่นไปเอาทั้งตอนนั้นพุ่นทั้งในพ่อผมมาใส่ ทั้งในพ่อมาใส่ ให้มันแปลนเนาะพี่น้อง ยายเพิ่นก็อยู่ในเฮือนอะไรพี่น้องอันนี้ อันนี้ก็สิเป็นยายสนุกเนาะ สนุกกะ บ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องกะ อยู่น้ำยายนี่แหละเนาะมื้อนี้ เพิ่นนอนพี่น้องนอนเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ เพราะว่า ลุกบ่ได้พี่น้องยายสนุกลุกบ่ได้แล้วหนาวแห้งเลยเนาะ เพิ่นลุกบ่ได้แล้วบัดนี้แต่เก่ายังว่าลุกมานั่งมายังนำลานเนาะ จังหน่อยสนุกสิเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เพิ่นเนาะพี่น้อง สนุกซื้อแพมเพิร์สมาให้เพิ่นใส่เมื่อวานนี่ แมวน้อยก็นอนทางข้างนี่ ซื้อนมมาให้เพิ่นกินมาเช้านี่ หลับแล้ว อยู่กับแมวน้อย แม่ แม่เอ้ย แม่ นอนเลยพี่น้อง ยายสนุกนอนแล้ววันนี้ อยู่กับยายอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้สนุกกะสิไปชวนพุ่นขึ้นรถก่อนเนาะพี่น้อง ไม่ได้เอาไปสร้างใส่มันสิบ่เหี่ยบ่พอ เอาไปใส่ให้นะพี่น้อง ให้ข้าวงามเนาะ เรือกองสุดท้ายเนาะพี่น้องสนุกก็สิไปซ่อนขึ้นรถแหละพี่น้องบัดนี้ให้มันแล้วเนาะ ซ่อนซ่อนเด้อพี่น้อง เอาไม้ตะล่างก่อนเนาะมันหกมันจะขี่แบ่เลยเก็บอยู่ แม่ลายเจ้าเนาะพี่น้องมันมีแต่แม่สนุกดอกเนาะ เอาไปใส่หน้ากล่องน้ำมันจะได้พี่น้องเลยนี่ มันเป็นผุ่นเนาะ ใส่มาพริกใส่ผักก็ได้ พี่แบ่นี่ เอาผุ่นเนาะมันก็สิแปลนเนาะพี่น้องบัดนี้
มาไหมฮะมาไหม ไว้
กี่พุ่นปีใส่แล้ว
มาไว้ไว้ออกมาพี่มาไว้
ไปอยู่ไป ไปอยู่น้ำพญายไป อยู่น้ำพญายตัวเด้อ
ขุดบิ้วเข้า
นี่ก็สิแล้วแล้วเนาะพี่น้องสนุกต่อมเขาเลยก็สิกวาดขึ้นรถให้มันแล้วเนาะ
อ๋อ อืมอืมเรียนเห็ดฮะ ที่ดื้อหลาย ไปปลาเห็ดฮะ
สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
อ่า
กวาดเอากับแป้นนะพี่น้องวันนี้
เรียนตีไปเลยนะ อืม
สนุกการเชียร์น้องชายแก่ออกนะไปแล้วเนาะพี่น้องสนุกบ่ได้ไปเนาะมันอยู่เฮือนยายนี่ก็ขึ้นรถไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
มาไหมเห็นหามาเห็น
เฮ้ย น้องชายก็สิขับรถ ขับออกไหมครับ ขับรถออกเนาะ น้องชายขับรถออกนาเนาะพี่น้องผม แต่สนุกบ่ได้ไปน้ำนอกพี่น้อง สนุกอยู่เฮือนเนาะวันนี้โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็ แปลนตารางสนุกก็เนาะบ้านนี้ แปลนแล้วพี่น้องโล่งแล้วไม่พอเพิ่นก็เอาออกนอกเพิ่นเนาะบ้านนี้ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงแรงใจให้สนุกเด้อเนาะได้สร้างคลิปใหม่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งพี่น้องสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวนุกสาวลาว อย่างไรก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันเด้อเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแล้วพี่น้องเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะสนุกก็เป็นห่วงเบิดทุกคนคนอะไรเนาะพี่น้องไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี